ตบหัวมัน ตบหัวมัน ตบหัวมันเร็ว มันดื้อตบหัวมันเย้ย จอดตบหัวมันเย้ยแล้วจอดเร็วตบหัวมันเย้ย ตบหัวขี้ดื้อเลยนะเร็ว โอ้ กูบอยโอ้ยพุ่นน่ะโอ้ยบอกง่ายง่ายลูกข่อยเลย จอดบักหลาคือบอกง่ายแต่โอ้ จังซั่นล่ะตบหัวมันเลยมันเว้ายากก่อน มันจะไปกินอัน ขนมแมวอย่ากินขนมแมวบักหลา นี่เฮ้ยบอยแม่บอกให้ตบหัวก็ตบหัวมันเลย เอาตบหัวมันเย้ย นั่นแหละนั่นแหละตบหัวมันเย้ย <laughs> ถ้าได้ยินเสียงแม่หัวก็แสดงว่า เขาหูว่าแม่ชอบใจหั้นนะพี่น้องเขาก็เฮ็ด โอ้เลี้ยงคือหยังได้ลูกข่อยพี่น้อง ต้องท่อนกระดูกนะกระดูกยัดใส่ขนม แต่หากได้เอ็นดู เอ็นดูสองพี่น้อง สอนมันในหำ สอนมันในบักหลามึงอย่าขี้ดื้อหลายเห็นตัว ดื้อเทน้ำเบิดมือมึงน่ะเทน้ำเบิดมือเลย แม่เมื่อยเด้แม่กวาดบ้านเบิดมือเลย ทั้งกวาดทั้งถู เหี่ยวพร้อมแล้วลูกชาย อ้าว โอ้ยขอโทษขอปะอภัยเอาไป ว่าเห็นลิงน้อยแม่เหยียบลิงน้อยโอ้ยลิงห้อง ลิงน้อยมันเจ็บติล่ะมันห้องอืด ลิงน้อยมันยองเอาไปเนี่ยเอา <laughs> มันดื้อไหม มันดื้อไหมบอกมามีจิมันดื้อไหมอุ้ยตีหมู ตีหมูหรือใครนะใครนะเอาเหมียวเหรอเหมียวไหนชื่ออะไรเนาะตรงนั้นน่ะฮะ ไฮดี้เหรอไฮดี้ไหม เออนี่ไงตีหมูเนี่ยโอ้กิลเบิร์ตกิลเบิร์ต กิลเบิร์ต กิลเบิร์ตก็อยากขนมด้วย เหมียวอยากกินขนมมาลูก <laughs> ถ่ายไอ้กับน้องมันก่อน ถ่ายพี่กับน้องมันก่อน เสร็จแล้วก็เล่นกับหมากับแมวก่อนสินอนพี่น้อง 2-3 ทุ่มก็ได้นอน แต่ว่าหันตื่นไว เหตุผลที่พาเขานอนไวก็คือว่าเขากวนพี่น้อง เขาเทน้ำเทใน เทน้ำแล้วก็ขนหมอนขนอีหยังพ่อแม่ออกมาเล่นน่ะนะพี่น้องขนเสื้อผ้าหน้าแพรออกมาเล่น คือเด็กน้อยอีหลีเนี่ยพี่น้อง เก็บบ่ไหว ก็เลยต้องปิดไฟแล้วก็รีบพาเขาเข้านอน เขาจะรู้นะทำที่นอนให้เขาเนาะ ปูที่นอนให้เขาแล้วก็เปิดพัดลมให้ จะหนาวอะไรก็ช่างก็แล้วแต่พ่อกับแม่ก็แล้วแต่แต่ฉันเนี่ยจะเปิดพัดลม เปิดพัดลมให้เขา แต่แม่เปิดไอ้เครื่องทำความอุ่นเด้อพี่น้อง แต่ว่าลูกลูกหนาวลูกร้อน ที่นี่ก็ ตี 2เนี่ยข่อยตื่นแล้วพี่น้องตี 2ตี 3ลางเที่ยเห็นข่อยโพสต์เลย เห็นข่อยคลิปโหลดคลิปนั่นก็คือว่า เหงาเนาะพี่น้องเนาะบางครั้งก็คือเงียบแท้ก็อัปโหลดคลิปไปเนาะหาแนวเฮ็ดไป มันนอนบ่หลับหั้นนะพี่น้องถ้าได้ตื่นแล้วข่อยบ่หลับเลยเด้ ลางเที่ยก็ตื่นตี 3ตื่นแล้วบัดนี้หมาอยากออกบ้านบัดนี้ ตั้งแต่พ้อหมาจิ้งจอกหมาอะไรวะหมาจิ้งจอกหมาป่าหมาจิ้งจอก หมาในหมาหยังซี้ล่ะข่อยบ่ออกบ้านเลยตี 3แต่เก่าบ่เที่ยงคืนตี 1ข่อยออกเด้พี่น้องข่อยพาหมาข่อยออกไปเยี่ยวไปขี้ บัดนี้บ่ ถ้าเจ้าอยากขี้อยากเยี่ยวก็เยี่ยวใส่บ้านโลด มันก็อันตรายเนาะพี่น้องอาศัยอยู่ในป่าเนาะเราก็ต้องแบบ ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะสัตว์ร้ายเนาะพี่น้องเอ้าเช็ดเช็ดบาดเช็ดบาดเช็ดบาด เช็ดบาดบาดเทบาดบาดเทเทบาดบาดไปหาน้องไปลูกไปหาน้องลูกน้อง น้องจะกินขนมไม่เหมียวใช่ไหมลูก ไอ้น้องมันจะกินขนมไม่เหมียวนะเห็นไหม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขโมยแล้วโว้ยขโมยแล้วโว้ยเอามานี่เลย คุณพี่น้องพี่น้องเพิ่นลักเอาแล้ว มาให้มามีลูกมาเดี๋ยวมามีเอาให้เดี๋ยวของพี่เหมียวทำไมล่ะของเหมียวนะนี่ เห็นมาพี่น้อง หาหอบแลนเลยว่ะ หมอตัวนี้ หมอนี่แม่ ให้เหมียวกินนะของเหมียวไม่ให้กิน หมาไม่กินเลยหมามีเยอะแล้วเนี่ยอันนี้ของเหมียวลูก หนูก็กินไปแล้วอันนี้ของเหมียวอันนี้ไอ้รสแซลมอน อันนี้รสแซลมอนไม่ดูสิก่อน ให้มันมีดูก่อนนี่อันอย่างรสอย่างนี้เบิ่งก็ดู สำหรับเลียตัวนี้เลียอย่าง เป็นขนมแซลมอนอีหลีวะ เอานั่นนั่นละนั่นละ ตีมันแล้วจอดนั่นแหละสอนมันเลย ตบหัวมัน เออ เออ ตบหัวมันเลย มันบอกยากตบหัวมันเลยจอดเอาเลยเอาเลยจอดเลย <laughs> ตบหัวมันเลย ตบหัวมันเลยมันพูดยากตบหัวมันเลย จอดนี่รูปหล่อเด้บอกง่ายพร้อมเด้อผู้จอดนะ แม่นบ่ลูก รู้งานเด้นะรู้ว่าแม่ถ่ายคลิป เออฮู้ว่าแม่มักนะพี่น้องถ้าแม่หัวเราะนี่คือว่าอีแม่มักหั้นนะ พุ่นน่ะ โอ้บักหลาคือตาฮักแท้ว่าโอ้คนเก่งจอดคนเก่งเออจอดคนเก่ง เอา <laughs> เอา ศูนย์เด้ ศูนย์เด้อ้ายตบหัวดูหลายศูนย์ มีอยากเอาคืนด้วยเว้ย มองหน้ามีปัญหาเหรอ มองหน้ามีปัญหาเหรอแจ็ค เนาะจอดเนาะแม่เข้าข้างจอดเนาะจอด เรามาลุมไอ้เด็กน้อยกัน ดีไหมเรามาลุมเด็กน้อยกันเลย ดีแล้วจอดโอ้ โอ้ เอาอีกเอาอีกจอดเอาอีกเลย <laughs> มองหน้ามองหน้าพี่น้องสิว่าคือกวนกูแท้สิว่าเด้เนาะพี่น้องเนาะ เออ <laughs> เห็นไหม บอกยากเด้ นี่เป็นหน่วยคุ้มแทนอีแม่เลยเนี่ย เอาจอดจัดการมาเลยจอด ข้างนอกไฟย่างนั่น เขาเจ้าทำถนนบ่ข้างนอกเดี๋ยวเบิ่ง ส่องลอดหน้าต่าง อ้าว ศูนย์ศูนย์ <laughs> ศูนย์บ่ลูกศูนย์ อ้ายห้ามศูนย์ตัวนั้น อย่าไปกินของเหมียวพี่บอกว่าหนูอย่าไปกินของเหมียวสิ เออ อย่ากินของเหมียวนะ มาเดี๋ยวให้มามีแกะให้มาเดี๋ยวมามีแกะให้ มันแตกแล้วมั้งนี่แกะโอ้แตกแล้วเอาตัดไป เอาดูดไปดูดไปอีหยังล่ะอยู่จมูกน่ะบักลาขี้ติลูกหรือหยัง อะไรเหลืองๆอ๋อกินไข่ต้มลืม แต่กินไข่ต้มทุกวันนะเนี่ยเอาตัวเล็กนี่ หมาน้อยกินไข่ต้มเสมอได้อพี่น้อง เอาเรียกอีก โอ้ย หมาก็ หอมตัวละ หมาก็อยากจะกินน้ำแมว ให้พี่เหมียวกิน กินไข่ต้มมื้อละหน่วยสองหน่วยลางเทื่อก็กินแลงลางเทื่อก็กินเช้าลางเทื่อก็กินเช้ากินแลง โตใหญ่แต่หมากินไข่ต้มเบิ่งลูกเบิ่ง ให้มันไม่แกะให้ เอาบีบให้บีบบีบบีบ เบิดแล้ว มันก็หอมเด้ อ้าวบ่ได้ตดเด้อพี่น้องขาข่อยมันถือขึ้น จับมือจับมือจับปูจุปูจุปูจุปู